เอาละครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะทายผลคู่สเปนกับเยอรมนี ซึ่งมันก็มีความสำคัญก็คือว่าถ้าใครสเปนแพ้จะตกรอบทันทีในฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้คุณรุ่งเรืองเข้ามาอ่าคุณรุ่งเรืองมามามาแล้ว อืมคุณรุ่งเรืองรู้หน้าที่ครับ คุณรุ่งเรืองมาอยู่ตรงนี้ นั่งลงไปหมอบแล้วก็เอ็งเม้งหนึ่งเอ็งเม้งสองหมอบเอ็งเม้งสามนะแล้วก็คุณรุ่งเรืองกินขนม เสร็จแล้วก็ อือหือโอเคพร้อมไหมยัง นั่ง สวัสดีอ่ามากินลูกคุณรุ่งเรืองกินเลยเธอเสียงทายเลยครับโอ้คุณรุ่งเรืองกินอะไรเนาะนี่แหละครับ คุณรุ่งเรืองกินสเปนอ้าวสเปนจะชนะ นั่นหมายถึงเยอรมันจะตกรอบทันที ชัวร์ไหมครับ คุณรุ่งเรือง ถ้าชัวร์คุณรุ่งเรืองมานี่แล้วมาหาป้าแล้วคุณรุ่งเรืองมานี่อืมดูสิครับคุณรุ่งเรือง ชัวร์นะ คุณรุ่งเรืองนะ การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ อืมโอเคเก่งมากนะ คุณรุ่งเรืองเป็นไง คุณรุ่งเรืองขี้อ้อน คุณรุ่งเรืองขี้อ้อน อืมดูมันอ้อน <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ดูบอลโลกอย่างสนุกนะครับ ปูนปูนเชิญคุณรุ่งเรืองกับอาอ้อน คุณรุ่งเรืองอ้อน คุณรุ่งเรืองอ้อนเหรอเฮาเฮาไปไปไปออกไปได้ละ เชิญคุณรุ่งเรืองออกไปได้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับคุณรุ่งเรืองนะ โอเค